แม่เล่าให้ผมฟัง ตรงกลางดงร้างกลางป่าทางทิศเหนือของหมู่บ้าน ที่เห็นเป็นที่โล่ง ต้นไม้สักต้นเดียวยังไม่เกิดขึ้นมานั้น แต่ก่อนเป็นบ้านทรงไทยหลังใหญ่มากครับ แม่เกิดมาก็เห็นแล้ว แต่ตอนที่แม่เห็นมันเป็นบ้านร้างกลางป่า ภายในบริเวณบ้านจะโล่งเตียน แต่รอบๆจะเป็นป่าทึบ ไม่มีรั้ว เพราะผุพังไปนาน เจ้าของก็เหลือแต่ลูกหลาน แต่ไม่มีใครไปอยู่ ย้ายอพยพไปอยู่ที่อื่น เพราะมีคนเล่าว่า ลูกหลานอยู่ไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะปู่ย่าตายายเลี้ยงผีไว้ พอรุ่นลูกมาเจออาถรรพ์หลายอย่าง อยู่ไม่ได้ครับ อยู่ไม่ดี เลยย้ายไปอยู่ที่อื่นกันหมด แม่เล่าว่า เวลาที่เดินผ่านบ้านนี้ในตอนกลางคืน บางคนก็จะเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม อยู่แถวชานบ้าน หรือยืนอยู่ในบันไดบ้าน บางทีก็ใต้ถุนบ้าน บางทีก็มีแสงไฟ นั่นถือเป็นเรื่องปกติ แต่บางคนจะเห็นอยู่บนหลังคาเต็มไปหมดเลยครับ โดยนั่งนิ่ง มีทั้งเงาผู้หญิงและผู้ชาย รวมทั้งเด็กด้วย เรียงกันไปตามจั่วของหลังคาบ้าน บริเวณบ้านหลังนี้รอบๆ จะเป็นทุ่งนาสลับกับป่า เพราะสมัยก่อนเวลาจะทำสวน ไร่นา ก็จะถากถางเอา และบริเวณไหนที่น้ำดี ฝนตกมาน้ำขัง ก็จะปลูกข้าวไว้กิน หน้าฝนในคืนหนึ่ง สองผัวเมียภรรยาหนุ่มสาว ได้มาส่องกบเขียด บริเวณรอบๆบ้านร้างหลังนี้ และเสียงกบร้องระงมอยู่ทางบ้านร้างเป็นจำนวนมาก สองผัวเมียหนุ่มสาว เลยพากันเดินมาส่องกบ ทางที่เสียงกบร้องระงมมา เมื่อส่องคบใต้ขึ้น ก็มองเห็นตากบวับแวมอยู่มากมาย บริเวณใกล้ๆกับบ้านร้าง พอทั้งสองส่องไฟเข้าไปบริเวณ ที่คิดว่ากบมีมากมาย ภรรยาก็ร้องกรี๊ดออกมาดังๆ ผู้เป็นสามีก็ร้องเฮ้ย จูงแขนกันวิ่งออกมาจากบริเวณนั้น เข้าหมู่บ้านไปอย่างไว เพราะสิ่งที่พวกเขาเห็นคือ หัวคนเป็นสิบสิบหัว ตาแดงสะท้อนแสงไฟวาวโรจน์ มองมาที่พวกเขา แถมด้วยเสียงหัวเราะ <laughs> ตามมาหลอกหลอนอยู่หลายวันเลยครับ จนเป็นไข้ไม่สบาย ต้องไปทำบุญรดน้ำมนต์กันยกใหญ่ กว่าจะหายเป็นปกติ คนในหมู่บ้านทุกคนจะรู้ดีว่า บ้านหลังนี้ไม่ควรเข้าใกล้ แม้แต่ตอนกลางวัน เพราะบางวันมีเสียงขับร้อง และเสียงดนตรีไทย แว่วออกมาให้ได้ยินเสมอ โดยเฉพาะวันโกนวันพระ จะได้ยินเสียงเพลงแว่วเข้าไปถึงหมู่บ้าน สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้าน ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ปัจจุบันนี้ ที่ตรงนั้นว่างเปล่า บ้านก็ผุพังไปตามกาลเวลา แต่ก็ไม่มีใครเดินผ่านบริเวณนั้นอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน และกลายเป็นที่สาธารณประโยชน์ แต่ไม่มีใครใช้ประโยชน์กันครับ เพราะยังมีคนพบเห็นวิญญาณ ที่ยังอยู่บริเวณนั้นบ้าง ถ้าหากบังเอิญดวงซวย เดินผ่านไปในตอนกลางคืน ท่านผู้ฟังเคยเจอสถานที่แบบนี้ไหมครับ ถ้าเคย แชร์กันได้นะครับ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของช่อง Thai สาระ nae กดติดตามได้ที่นี่เลยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ